อ๋อสองชิ้นให้กับคุณ
ส่งอะไร
โอเคเล่นคอมอะไรดี อืม คอมอะไรดีนะ อืม ไม่เอา นี่แล้วกัน
โอ้ย
ไม่เล่น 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 อืม ไม่เล่นแล้วก็ไม่เล่น เราอยากได้เซียวก่อน
ส่งหมี
เอ้า ทันเดอร์มันเป็นอย่างนี้เหรอวะฮะแล้วแต่ขายไปแล้วดิ
ผมมาเก็ตแบบนี้
ใส่เข้าไป
Trait plays out.
เฮ้ยเอาพา family มาด้วย
อืม อ่ะ ถอดถอนมา
กด กดผิดไม่มีอะไรเมื่อกี้ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดกดผิด
ฮะ กด กดอะไรผิดวะ
กดผิด
All family Oh my god
แฟมิลี่ว่ะ
กด <laughs> สารภาพบาปคือ
เอ้ย ไม่ไม่ไม่ family เดเกน
ไม่ใช่ไม่
แฟมิลี่มันใช้แค่สามตัวเอง
ก็จะเล่นไงแต่ว่า <laughs> กดผิดก็เจอพี่โต้ไง
ก็เพียด
อืมสวัสดี
ใช่ปะไม่ใช่นี่ไม่ใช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 ่พี่โต้เลยตกใจนึกว่าเจอพี่โต้ถ้ากดผิดอ่ะโอ้เจ็บแม่
อ้าวไม่ใช่
เพียด
กดผิดนะ
โอ้
แพ้เลย
ยแค่สองดาวนะสองดาวสองตัวใครสู้ก็สู้เถอะ
อืมเจอสุนัขจิ้งจอกฟันดาบใส่โอ้ my god
เฮ้ย เอส อ้าว
Friends just get in the way.
ถ้าผมรีบสองดาว
Ruin someone's day.
เอาเกนพี่ออกคอมเกนละ โชคดี
ไม่ได้เลย
ไม่เล่นแล้ว
มงก็ไม่เล่นเหมือนกันพี่
The world has seen enough darkness.
คือเอา เอาเซต family มาแล้วก็ต้องเอาให้สุดเลยต้องเอาไปเลยเนี่ย
ไปเลย Family ขอให้สนุกกับ Family
แฟมิลี
พลังแห่งครอบ่ครัว
ไม่อย่างน่ากลัวตอนนี้ไปเจอใครก็ได้
คือคือเอาคอมมาแล้วต้อง
แล้วเขาสองดาวกันหมดผมสองดาวทุกตัวเลยเต็งได้ดิวัดดวง
อ่าชิบหายละคุณสู้มันดีกว่ากว่า
มา
อืมเอ๊ะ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 
แล้วกัน ได้เร็วหน้าด้วย
ได้จังเลยอยาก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 ได้เจ้าวีจังเลย
เฮ้ย เร็วหน้า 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 เร็วหน้าเว้ยมานี่มา
อืม
ถ้าแม่งแบบอยู่ฝั่งนู้นน่ะแม่งเอ้ย ไม่ยุติธรรมเลย
อืมมันเหมือนมันเหมือนเกมอะไรนะอะไรนะ
Bring on the bad guys.
เก้าอี้หมุนอะที่มันต้องร้องเพลงแล้วก็
เกมแม่งแกล้งพี่
ไม่มีเก้าอี้หมุน ผมโดนมา
Family
ไอเทมแทงกูไปไหนหมดเนี่ย
is a เจอพี่โต้ไง
ไอเทมแทงไปไหนหมด
และยังและยังไม่มีของไงพี่
ไม่เป็นหรอก
<laughs> ใจเย็นดิอืม
พี่โตก็จะบอกว่าไม่เย็นแล้ว
ยิงไป ยิงไป
ใจเย็น ไปครับ
ใครอ่ะ
ยิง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 ตัวเดียวก็สู้ได้โอ้
เฮ้ย
ก็ระเบิด
พอสอง ไม่ไง เอ้า
<laughs>
อืมว่าอันนี้ไม่ได้
โคตรโง่เลย
Rally to me.
เกือบแล้ว
คุณโจดีไหมเนาะ
ไม่เป็นของ
อ้ายตัน ครับ โอ้โหย แม่
สองแต่ของไม่มีให้ ของไม่มาไอ้นี่มันเต็ง
อืม สู้ไม่ได้ว่ะใจเย็นใจเย็น เอาตั้งตั้ง ตั้ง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 
They joined the
ตั้ง
แล้วก็พวกเริ่มน่า
wrong army.
เป็นนักอ้าว แล้วมันนี่ทำไมเนี่ยแวนเดอร์มึงจะเล่นแฟมิลี่ฮัลโหลมาทำไม
อืมไหนคนอื่นเป็นยังไงมั่งโอ้อันนี้ยังไม่แพ้ใครเลยหรอวะโอ้อันนี้ มีคอมกูเริ่มมีแฟมิลี่เฮ้ยเดี๋ยวมีคนชนคอมพี่อีกแล้วโอ้อะไรวะ
เก่งเกิน
นี่คอมหนึ่งมาเจอคอมหนึ่ง
อ่าน่ะวิเตอร์ ไม่ใช่วิเตอร์คนเดียวที่จะโดนชน
Get chill.
โอ้โห โอ้โหชมรมคนรักน้ำตาดิจังหวะนี้
There's movement on the board.
อืม อันนี้แล้วกัน Sentinel เอ๊ะเหลือ Academy ดีวะ
Trade is active. They won't see that coming.
Sentinel ดีวะ
รอบหน้าเวลอัพ เอ็น ซี ดับเบิลยู ใครวะ
ของไม่รู้จะโยนไปให้ใครใช้เลย
อืมเล่น เล่นเป็นแต่คอมนะนะเล่นมาเล่นคอมอื่นนี่เล่นไม่เป็นเลย
เนี่ยเราต้องเล่นหลายๆคอมไงเราต้องเป็นหลายๆคอมด้วยน้อง
ผมฝึกแค่คอมเดียวคอมอื่นไม่เคยเลยอ่ะ
ต้องฝึกหลายคอมเลย
โอ้ได้รับสุ่มร้านครับฟรีสิบเอ็ดรอบเลยเหรอเอาดิ กูวัดเลยสิบเอ็ดรอบหนึ่ง สอง
Friends just get in the way.
สาม
That's a bold choice.
สี่
This is
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนข้ามตัวอะไรไปวะ
Bring on the bad guys.
เฮ้ย
Men live, men die. Change is good.
อืมไม่น่าเล่นไม่น่ารีบซื้อหมดตัว ต้องจม
โอเคได้แค่นี้ว่ะ
โอ้มีคนแพ้ตั้งแต่ตาแรกเลยเหรอ
It's us or them.
แล้วเจอกับจิ้งจอกต่อไงแพ้ละ
อืม
Done.
แล้วอาคาเดมี่จะลง
ไม่เจอใครวะเนี่ย
ทำไมดิงดองอ่ะไม่เราเราไม่ได้จะอันนี้ดิเราต้องอันนี้ดิ
โห
โดนผิดไม่ของ เริ่มโซอีกันโซอีมาทำไมนี่
แต่หน้าแต่เราต้องเก็บตังค์แล้วมันมีคนแย่งทิสตาน่านี่แหละบูบัฟให้ใครล่ะอันนี้ให้ใครเหมือนกันใครอยากได้บูบัฟไหมเอสเลียวเหรอ
เจอร่างโคลนไปเนี่ย
We will resist.
เอสเลียวได้มั้งบูบัฟเนี่ยไม่รู้จะเอาไปรวมร่างใครไปไหนแล้วบูบัฟอ่ะอ๋อเจออย่างละตัวให้หน่อยดิ
ปวดตัวน่ากลัวอยู่นะ
สองดาวสองดาวสองดาวอันนี้ต้องสามดาวทิสตานาต้องสามดาว
เป็นเป็นเลย เป็นแฟมิลี่
อ่าเราต้องการหมัดเราต้องการหมัดถ้าไม่ได้หมัดเอาไหลถ้าไม่ได้หมัดก็เอ็กโคดราก้อนคอ
นะ ตอบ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 
อ๋อไม่ได้ปะเอ็กโคแล้วกัน
หมดไหมจะดับแล้วหมดแล้ว
ถ้าไม่ได้หมัดเดี๋ยวผสมเวทให้เป็นกุนซูโอเคได้ดราก้อนคอละไอโคทิ้งไป
มันต้องสามดาวทุกตัวเนี่ย
เฮ้ยหวัดดี
There is no retreat!
เออ
เอ็นนี่ใครเนี่ย
หวัดดีตังน้องรักทำไมคอมมันดูน่ากลัวจังวะ
ไม่น่ากลัวหรอกของไม่มี
เวยมีคนเล่นเยอะแล้วไม่เล่น
ของไม่ดีแต่มันหนาดิ
ก็ตายแล้ว
เฮียลูกน้อยหนา
ลูกยังใหญ่เลยสแต็กสแต็กเท่าไหร่เลยพี่โต
ไม่ได้ดูเลยดิมันดูมันเช็ค stat ตรงไหนวะทิสนาพี่ลืมไปละ
เปิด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 ตัวมาเลยพี่โตแล้วก็ skill อะตัว skill
อ่า
มันจะมี skill ไว้ถึง
ทิสนาได้แล้ว
หกร้อยหกร้อยสิบเอ็ด
ใช่
หกร้อยสิบเอ็ด stack เยอะมากลูกอย่างใหญ่ถ้าเห็นนะมึงโคตรกลัวแหละกูยังกลัวเลย
อันนี้ไปบูโอ้โหเยอะอ่าผสมบูบัฟไปเลยแล้วกัน
อ้าวว่าไงพี่โต้
โอ้สวัสดีเก้นน้องรัก
เนาะผมไม่มาดีครับ
เตรียมเห็นลูกน้อยหนาได้เลยลูกน้อยหนาไปกิน
อืมแพ้แล้วเนี่ย
จะเรียกไม่มีของ
อืม
Our home team refuses to fall.
ไม่น่าไม่น่าเห่อตัวไม่น่าเห่อแค่ comp เดียวแล้วก็ไปเล่นอย่างเดียวเลย เล่น comp นั้นมันกำลังมันไงแล้วก็เล่นใน comp นั้นไงไม่ไปเล่น comp ไหนเลย
เออคอมเดียวก็ไม่เล่นแล้วเว้ย
อ่ามันมัน มันต้องหัดเล่นหลายๆ comp พี่อะเล่นเป็นเกือบทุก comp ไอ้ comp นั้นยังไม่ได้ลองเลยชิมเมอร์กับไอ้ comp วิวัฒนาการอะยังไม่เคยเล่นเลย
เมื่อเก่งอยู่นะ เมื่อเขาเก่งนั่นแหละ เป็นคนน่าเกลียดด้วย
The home team is running away with this.
อืมอ่าได้หมัดละ มีเวทอีกแล้วเหรอ
แต่ที่ของ ไปสเวนเอาของไป
อืม
Remember why we fight! They will be sundered. Home team starring up a unit.
ตา หน้า โอเค ทิสตา น่า
เมื่อคุณแม่ตามไปขึ้นเมื่อไปคุณจีโร่เล่นทำไม
Bring on the bad guys.
แปลกคนไม่อยู่ก็รีโร่เล่นเห็น
คอมเราครบแล้วนะเหลือแค่ขึ้นเบี้ยว
เสร็จแล้ว
แต่ทิสตาน่ามันไม่สาม
โอ้โห อื้อหือ หมาป่าโคตรน่ากลัวเลย
นะ หมาป่า
เราค่อยๆเล่น slow roll ได้อยู่นะ อืมเราค่อยๆเล่นได้เพราะว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีคนแบบสี่บาทสามดาวเราค่อยๆได้ อ่าการโจมตีทุกสามครั้งจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม และฮิล ที่ทำมันได้อะที่ของคุณได้รับดูดเลือดต่อความเสียหายที่ทำมันได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วได้รับ เอาเอาเอาดิ
I was lucky to get into the academy. I can't let the school down.
เฮ้ย
เซ็ง
โอเคเดี๋ยวเราต้องทำทุกอย่างปฏิสนาละ ตรงนี้ทุกอย่างปฏิสนาตอนแรกจะค่อยๆรีแต่ไม่ต้อง
เซ็ง เรียนอีกสามตัว
ไม่ ไม่ดิเราเล่นเวอัพได้เว้ย เราเล่นเวอัพแล้วก็พออันเนี้ยใกล้หมดอ่ะ เนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันไม่มีตัวสี่บาทเราไม่ต้องรีบรีบก็ได้มันไม่มีสี่บาทสองดาว
ไม่ใครต่อเลย
Our home team refuses to fall.
ไม่อะไรของที่นี่ เล่นแบบเออ
โอเค
ลูกก็เออ
โอเค ตานี้แพ้ละ
ขอดี
โอ้โหแม่งไม่เจอเลยเหรอ
ดีเลย
มึงมึงก็แกล้งกูเกินไป
ตอนนี้แพ้ผมรู้ว่าผมตอนนี้ผมแพ้
ต้องทำตัวอย่างนี้สามดาวแล้วนะคริสตาน่าไม่ไม่ยอมสาวให้กู
เกมชนะได้ มันแน่
It's us or them.
นี่ไง อยากรู้ว่ากูแพ้แพ้แพ้ก็ดูเอ้าเดี๋ยวดัง ดูดีของผมมาขออนุญาตบีมเกมนะครับ
เกม
ไม่นะอ้าวเช่น่
แฟมิลี เย้มึงจะเล่นแฟมิลี่อย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาคอมอื่นมาเติมด้วยดิไม่เติมคอมอื่นด้วยมันไม่เก่ง
ไอพิษไฟไอพิษไฟไอพิษไฟ
เอาไปเติมแล้วไงแต่ว่ามัน มันไม่มา
Someone bring this idiot up.
มันไม่มาจนแบบจนจนต้องขายตัวละครที่แบบไม่จำเป็นนะถ้าขายหมดเลยอะตอนเนี้ย
นี่ ดี เฮ้ยทิสตาน่าว่ะ
อันนี้พี่โต้โคตรน่ากลัวตอนเนี้ย
อืมเราไม่น่าได้ห้าบาทอยู่แล้วป่ะงั้นไปทิสตาน่าแล้วกัน
เออมันน่ากลัวที่สุดในนี้แล้วเลย น่ากลัวในเราเจ็ดคนนะพี่โต้น่ากลัวสุดละ
อ้าแม่งเอ้ยทิสตาน่ากู ไอ้พวก
เจ้าเวนเอาไม่เจ้าเวนของข้า
อ้าย
ไม่ทราบที่ มันไปซ่ากับมันแล้วมัน ไปครบ ไม่ครบไม่ว่าขาดหนึ่ง เย่เย่เย่
มาทิสตาน่า
Bring on the bad guys.
ทำทุกอย่างเพื่อทิสตาน่าดิ โอเค ความจริงมันโลหะตัวตัวเดียวมันไม่คุ้มไงมันตามมีตามเกิดแล้วกัน
แต่ผมคิดว่าเกมเนี้ยผมเกิดใหม่นะพี่โต้กำลังมีตามเกิดผมเกิดใหม่นะ
เพราะมันขาดทิสตาน่า
เกิดใหม่นะ
ไม่มาเลยอะเป็นไรวะ
ตัวเดียว
แล้วดู แล้วไปดูของเขาทีโอ้ my god แพ้ละแพ้ละแพ้ละ
We will resist.
เกมยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ ยังไม่แพ้เลยเนี่ย ของก็ไม่มีตัวก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยตอนนี้
Watch this.
สลิกา
Where they fell, freedom.
ตายแล้วแหละ เออ
อืมตามจริงเมื่อกี้ คือมันเหลือตัวเดียวแล้วมันน่าหงุดหงิดไม่อยาก เฮ้ย
มาบักมาอย่างดีไงใส่ให้สเวนเลยบัก
เอาละทิสตาน่า เมื่อใช้มานาทุบเจ็ดสิบหน่วยลูก มอน ตัวสร้างไม่เอา ไม่เอา การโจมตีสร้างโบนัสความเสียหายสามสิบหน่วยบวกกับสิบสองหน่วยตามจำนวนครั้งที่เป้าหมายได้รับความเสียหายเอฟเฟกต์ฮะ การโจมตีของแชมเปี้ยนตัวนี้จะสร้างโบนัสความเสียหายกายภาพเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุด คูลดาวน์ใหม่ สถานศัตรูยี่สิบเอ่อ และหากศัตรูถูกสังหารในขณะ โอเคเอานี้
I was never worried.
จากสเวนอีกสองตัว จะเป็นคนคนแย่งคอมเนี่ยนะปัญหา
มาดูไรตั้งตอนนี้ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว
เลลิสนาฉันเลือกเธอ
พี่เก้นเจอของใครอ๋อไปเจอพี่โต้ร่างแยกพี่โต้ด้วย
ลูกน้อยหน่ายากะเห็นปะ
รู้ เห็นแล้วพี่ คือระเบิดทีอืม เป้าพระอินทร์
ชนะได้เหรอ
หอยหอยหน่าไงน้อย น้อยหนา
ลูกยิงใหญ่
เราไม่ต้องทำอันเนี้ยไม่ต้องสนตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องสนตรงนี้เดี๋ยวเรานี่สองตัวนี้ แปดสามดิรออะไรอ่ะ
เกาะเข้มดีๆหน่อยเฮ้ย เกาะเขียวกัน
อืมเดี๋ยวดูของก่อน
เกาะเขียวสักอันเป็นตอบแทนขอบพระคุณมาก
อยากได้อีสองของ โอ้
ไม่ได้นะ
มี มีหมัดไหมไม่มี ไม่แต่มีเบลเบลมา
อ๋อเน็ต อ๋อเน็ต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 
ค่อยๆขึ้นเราจะค่อยๆขึ้นนะ เราจะไม่รีบขึ้น
ขึ้นเน็ตปูด สวีนเป็นไหนหมดนี่
เราจะเล่นเวล เวลแปดเราจะทำอะไรอ่ะ
เจอละ
โอ้โห
หลายตัวนะ
เฮ้ยหวัดด
โอ้โหี
ร่างแยกของตัง
ไม่ไม่ใช่ร่างแยกที่ผมเอง
อ้าวจริงเด็ร่างหลักเหรอ อ้าวร่างหลักนี่
อยู่นี่
โอ้โหน่า
หว่า เพิ่งเห็น
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้ผมยืนในกองตีนมา
มะน้อยหนา เห็นเห็นน้อยหนาพี่ปะ
โคตรแรงกี่เท่าไหร่สแต็กเท่าไหร่อันนี้
โคตรเยอะไม่ได้ดูโอ้โห โคตรเยอะ
เห็นก็
ยอมแพ้ครับพี่โต้วัน เกมนี้ผมยอมแพ้นะ
เอา
เปลี่ยนได้ไหมเดี๋ยวแต็กพี่โตนะนี่สแต็กหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบอะแล้วมันเอาเอาไปคูณกับไอเนี้ย ไม่ใช่ไปคูณเนี่ยมันเอาไปบวกกับ
อืม
damage เวท บวกกับ
อืมอืม
ไอ้ damage ปัจจุบันอีก
รู้ รู้แล้วเพราะ
ยังไง
คือไม่ต้องพูดแล้วตอนเนี้ย คือเมื่อกี้ก็เอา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 โดนแรกเข้ามาพี่โต้อย่าจ้าพี่โต้เรายอมแพ้
<laughs> สวัสดี
เหอะยอมแพ้เหอะไม่ต้องแล้ว
สวัสดี
ไม่ต้องมาแกล้งไอ้ทองกันนะ
สวัสดีเกณฑ์ น้อยหนา
พี่โต้
รู้จักน้อยหนาเปล่าน้อง
การ โอ้โห
น่าจะไข่ไม่
แล้วมันคือการจับคู่อะไรอ่ะคือมามาถึงแบบกากที่สุดในเกมแล้วมาเจอพี่โต้อะ
ฮะ
เฮ้ยพี่โตมีคนทำทำไวโอเลตสี่ดาว <laughs>
เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยไหนจริงดิ
เพื่ออะไรอ่ะ
คนไหนวะไวเลสสีดาวอ๋อนี่ไง มันทำยังไงวะไวเลสสีดาวพี่พยายามทำอยู่หลายรอบ
นั่นแหละผมก็อยากรู้เหมือนกันมันทำยังไง นาวีท่าไหนมันได้ไวโอเลตสี่ดาวมา
มันมีอ่ะแต่
ก็ขยันหา
มันต้องอาร์คเมนต์มันต้องไอ้นั่นปะไอ้วิวัฒนาการ เออพี่ก็น่าจะลองหาวิวัฒน์วิวัฒน์
น่าจะต้องวิวัฒน์พี่โต
เออพี่น่าจะลองหาวิวัฒน์อันนั้นเหมือนกันนะ
ใช่วิวัฒน์วิวัฒน์ ของของวิวัฒน์เป็นสี่ดาว
เออ เออทำไมพี่ไม่ลองหาสี่ดาววะตอนนั้นตังค์พี่ก็พอ
หนึ่งทอง แล้วมันต้องมันต้องเป็นหนึ่งทองสามดาวเท่านั้นด้วย
อ๋อหนึ่งทองสามดาว
There is no retreat.
ของพี่มันสองทองแสดงว่าไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ไม่ฟรีอยู่แล้ว โอ้ยเชี่ย
การจับคู่อะไรกัน
มันจะ
หนาจังวะ
เนี่ย
โอ้โหน้อยหน่ายอีกคนหนึ่งที่เล่นไม่ได้เลย
อ๋อ shit อ่ะเราต้องเราต้อง
สแต็กมันเท่าไหร่เนี่ยสแต็กมันเก้าร้อย
เราต้องเอาหลบไปอีกฝั่งหนึ่ง เราใส่อาคาเดมี่ได้นะ
อ่าใช่ไหม ตอนนี้ของไม่มาไม่มีอะไรมาเลย
เฮ้ยจอกอ
เซ็งเลย
ขอสาปแช่งเกม tft นะครับ
เออ เกมออแลกนะครับ
อ่าไม่ได้จอกอ
คุณโซ เออแล้วจะเอาคุณโซไปเอาอะไรมาเนี่ย
อ่างั้นพี่จะสานต่อเจตนารมณ์เองคุณโซ
อ้ายดิดปิดกัน น้ำสามของตัวเองสามดาวก็คือ
Gotta die sometime.
A stellar draft from the home team.
การจับคู่อะไรกันนี่
อืม
อย่างนี้เราแพ้รีโวเล่นไปเลย รีโวเล่นไปเลย
อ่ะคุณโซไป
แล้วเจอใคร
It's us or them.
ไม่ไงคริสตาน่านายกับคริสตาน่าฉันอ่ะมันต่างกัน
เฟสสามดาวสแต็กพี่โตเยอะกว่าด้วยแหละ
มันเล่นเก้าเล่นเวลเก้า
ยังรอดอยู่ เอฟเหนึ่ง ก็เดี๋ยวก็ยังอิสระศาสตร์แล้วนะ
อ้าวเชื่อไอ้เบิร์ดอัพเกินไปรอบไปทีนึง
บอดพี่โตโคตรน่ากลัว ไม่เจอ
น่ากลัวตรงไหน
อย่าเจอนะ
ที่มันธรรมดามาก
เอ้ยเจอเซนสึ โอ้ไอไวโอเลตสี่ดาวนี่เอง พี่โก โต ไวโอเลตสี่ดาวอย่างโกง
I destroy it.
เออ
I want
ตายเล
อ้าวไม่นะตายแล้วเหรอ
ย
ไม่ทำไมน้องๆพี่ตายกันหมดอย่างนี้อ่ะ
ตายแล้ว
บอก
ตายแบบอนาถด้วย
ผมมาโดนพี่โก้ค่ะ มันคิดยังไงคนที่โหดที่สุด
เฮ้ยเกณฑ์อย่างน้อยมันก็ไม่โดนคนอื่นฆ่าด้วย อย่างอย่างน้อยมึงก็โดนโต้บีบคอตายด้วย
แต่การจับคู่มันคืออะไรกันนะ
ดี
โอ้โหน้อยหนา
เฮ้ยแล้วดูระเบิดดิ พันสี่ร้อย stack พลังเวทที่บวกเพิ่มมาถ้าไม่มี stack มันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตอนนี้มันห้าร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ตายดิแบบนี้ก็
บวกเวทอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยบวกตีเวทอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เอาโชจิน
การคำนวณของพิจารณาก็คือนี่ มันเอา พลังโจมตีห้าร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปบวกกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเวท ยุคเลยหนามาแล้ว ต้องโคตรใส่
โอ้ น้อยหนาเฮ้ย
เอ้ยเวกเตอร์
วิกเตอร์วะ
เวกเตอร์เวกเตอร์เวกเตอร์
วิกเตอร์สู้น้อยหนาได้ไหม
ตายเวกเตอร์ตาย
ฮะวิกเตอร์สู้น้อยหนาไหม น้อยหนา
<laughs> มีเวกเตอร์เท่านั้นแหละเจอไม่หนาเราก็มันอยู่เลยเนี่ย
โอเคเรา
เราหาเวกเตอร์ไหมเตอร์วอวิกนี่
หา
ตาย
ก็น่าหาอยู่นะวิกเตอร์วอร์วิกอะไรเงี้ย
เลทเลทเลทออกของไปโต้มันเท่าไหร่อ่ะเลทออกมัน
ของพี่มันศูนย์จุดห้าห้าสองไอ้เหี้ย
วอวิก
โคตรน้อย
ก็เลย
ปิดเจสนี่ไงได้ละ
ตอนนี้เวกเตอร์มันกลับเข้าในรักเข้าร้านค้าไปละเพราะ มันตายไปแล้ว คอนเทนต์ลูกน้อยหนาไงวันนี้ น้อยหนามาแล้ว แล้วลูกอย่างใหญ่
โป้ง
ลูกพี่บิ๊ก
พลังแห่งน้อยหนาไง
ลูกแบบพี่บิ๊ก
น้อยหนารู้จักน้อยหนาไหมเพื่อนรู้จักน้อยหนาไหม
ลูกแบบโคตรพี่บิ๊ก น่ากลัวเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย
เอานี่แล้วก็เอานี่ออกเพื่อให้ได้อะคาเดมี่
อืม ไม่ใช่ มันยิ่ง มันยิ่งกว่าทุเรียนมันตกใส่หัว <laughs> ลูกเบลเลอร์ <laughs>
มันใหญ่กว่าทุเรียนอีก
เออ
ใหญ่กว่านั้น ใหญ่โคตรใหญ่เลย
อ้าวเอาน้อยหนาไหมมันมีน้อยหนาให้นายนะ
มัน มันเป็นซุปซุปเปอร์ทุเรียน
ทาง นี้
We will resist.
พันสี่ร้อยห้าสิบเก้าต่อไป
น้อยไงน้อยหนา
แล้วมันบวกอะไรอ่ะบวกพลังโจมตีหนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ถาวรทุกทุก stack อะ
เอ้ย
อ้าว
เฮ้ยทำไมครั้งนี้แพ้ไม่เป็นไร รอ
มันสลับ position ใหม่ เฮ้ยคุณโซ
อ่า
อัน
เอส
เกาะเขียวเกาะเกาะเขียวของดีอยู่เนาะ มึงมาหยิบอ่า อะไรไป
Interesting. Let's see if this new strategy pays off.
บอก
ไหนดูดิ
หาเกียร์สองอะไรพี่ต้น
Men live, men die. Change is good.
เห็นด้วยอย่างยิ่ง
For Piltover!
อ่าพูดปุ๊บก็ได้เลยเกียร์สอง
That trait's gonna ruin someone's day!
บอกแล้วไงอ๋อ
ไปด้วยพลังแห่งน้อยหนาเว้ย ด้วยพลังแห่งน้อยหนา
แล้วป้อมเจ๊จังจัง นี่สี่ดาวมาแล้วแล้วก็ตายไปแล้ว
นี่ในครั้งนี้เราอีกสองดาวสองดาวนะเว้ยไม่ใช่
เออขยับ
ไม่ใช่ดาวเดียวแต่สองดาว
ตายเล ย
Everything you've got.
Folks, this is a massive play!
ดาวสองดาว
อืม
แล้วเชื่อมขอบฟ้านี่มันเอามาอย่าง
ฮะไอ item ของมันได้จาก Academy
อ๋อหอคาเดมี่อ่ะ
ใช่มันของ Academy มันสลับ position ว่ะ
เบอร์ดู โอเคก็มีสแต็กแล้วเนี่ย หรือเปล่าไม่นะ
ไปฆ่าวาย ตายตัวแตกไปดิ
แล้วยิงปุ้งยิงปุ้ง เจ็ดลินมันยิงฟรีจัดเลย
นี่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 ชิ่งไงชิ่งไง
แต่ก็เท่านั้นนะแต่ก็เท่านั้นนะ
โป้งไง เอานี่ไงที่หนึ่งเล
ตายเลยแช่มเล
ย
ย
พลังแห่งน้อยหนา
นี่
Oh, the challenger goes
นี่
เนี่ยพลังแห่งน้อยหนาจำไว้นะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะเอ้ยเดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษ
นี่ได้คอนเทนต์แล้ว
มันต้อง มันต้องไปหน้านั้นก่อนมันจะได้สวัสดีอะไรไงคริสตาน่า พลังแห่งน้อยหนาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เย
ย
้